ซน ฮึง-มินโคตรเซ็งเพราะสไตล์การเล่นของทัพช้างศึกลูกทีมของอิชิอิทำเกาหลีใต้ต้องเจองานยากก่อนเยือนไทย ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซน ฮึง-มินกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังหลังไม่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทยได้ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม C เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ทัพช้างศึกบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ถึงโซเวลกัปสเตเดียมเมื่อได้สุพนัทเหมือนตาลงสำรองยิงตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ทำให้ไทยเก็บหนึ่งแต้มสุดล้ำค่าได้สำเร็จรักษาอันดับสองของกลุ่ม C ต่อไปโดยมี สี่ คะแนนจาก สาม เกมด้วยผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม ซึ่งมีแต้มเท่ากับจีนที่รั้งอันดับสามแต่ลูกดีเสียดีกว่า หลังจบเกมซน ฮึง-มินกล่าวถึงเกมนี้ด้วยความผิดหวังว่าผมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันแต่ตอนนี้เราจะต้องเตรียมตัวให้ดีขึ้นและทำให้ดีกว่าเดิม ไม่มีเกมไหนง่ายในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเยือนก็ตามแม้ว่าเราจะเคยสัมผัสมันที่ประเทศจีนแต่เสียงโห่ร้องและเสียงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าบ้านของทีมชาติไทยก็รอเราอยู่ แน่นอนว่ามันจะเป็นเกมที่ยากเพราะเราได้เห็นกับตาแล้วว่าทีมชาติไทยเล่นเกมแบบไหนดังนั้นถ้าเราเตรียมตัวให้ดีและเล่นให้ดีที่ควรจะทำได้ก็ไม่มีปัญหา ผมจะทำให้ให้ดีขึ้นซนปิดท้าย สำหรับทบนักเตะทีมชาติไทยเดินทางกลับประเทศไทยแล้วในวันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเตรียมฝึกซ้อมก่อนเจอเกาหลีใต้อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยเกมดังกล่าวมีแฟนบอลจองตั๋วเต็มความจุของสนามราชมังคลากีฬาสถานไปแล้วเรียบร้อย สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโปรแกรมจะทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดที่สี่กับทีมชาติเกาหลีใต้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐ ทีวี